นี่ดอกกระเจียวสะเอ
โอ้เวลาจะได้
ได้หลายเติบได้พอ สบายดีทุกคนมื้อนี้ Larnoy มาหาดอกกระเจียวกับสาวเอ ตอนนี้ก็มาฮอดโคกละ เฮายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าทุกคนเอ้ยมื้อเพิ่นจะกินเพราะว่าเฮามาแต่เช้ามื้อนี้นะ มาหาบ่ Larnoy มาหากับสาวดามื้อนั้นละ แต่มื้อนี้น้อยก็แซ่หาสาวดาอยู่ทุกคนแต่บ่เห็นสาวดาอ่อน โอ้ยสาวดาตอบก็เลยมากับสาวเอสาวเอโซนทุกคนสาวเอโซน Larnoy เมื่อคืนนี้คน มาหาดอกกระเจียวนำกันจักสิพอได้หรือบ่ได้เลยละ ฝนก็บ่ตกทุกคนเอ้ย นี่เห็นแล้วทุกคน ดอกแรก ดอกแรกแหกมานเด้อ ดอกกระเจียวขาว อืมขี้ยือนะ เห็นแล้วเฮ้ย หมานแล้วบ่ มาหาบ่ Larnoy มากกับสาวดามื้อนั้นแล้วทุกคนเอ้ย สาวเอ๋หมานแล้วจ้ะพู โคกฝนบ่ตกเลย คือฝนคือฝนจะตกอยู่มื้อนี้นะแต่ว่าบ่ตกครึมๆอยู่ได้นะ มาแล้วทุกคน ดอกกระเจียวแดง มาหาก่อนดอกกระเจียวแดงได้สองสามดอกมันบ่ทันได้ออก ดึงเอา อ่ะหักเลย มาหานี่ก็บ่ได้เอาสีม เฮ้ยเต่งนะเอาบ่ได้ฮักเฮ้ย เอาเนี่ย มันหักทุกคน นี่เห็นอีแล้วดอกนี้ งามมาลีทุกคนเลย ดอกกระเจียวอีนะงามก็ดอกกระเจียวขาว แต่ว่าดอกกระเจียวขาวเสบเสมันบ่ขึ้น นี่ งามบอทุกคน มี เอฟ ซี ว่า Larnoy อันติดจิกจั่นนำทุกคน Larnoy ก็ยังติดอยู่แต่ว่าบ่มีตังค์ทุกคนเอ้ย หาซื้อตังค์แถวตลาดก็บ่มี ถามสดาก็ตังสดาก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว เลยบ่ได้ติด จิกจั่นในยามเช้าๆนั้นมันบ่ได้ขึ้นสูงอยู่แถวต่ำ เห็นได้ทุกคน เต็งมาหาก่อนแล้วดอกกระเจียวอีทเถอะบ่หลายเฮ้ยเอ้ย มื้อนี้เขาบ่เห็นดอกกระเจียวขาวเห็นแต่ดอกกระเจียวอีท ดอกกระเจียวแดงอืมมีมดพร้อม ต้มจ้ำแจ่ว กินกับแจ่วปูแจ่วปลาก็แซ่บคนเอ้ย ผู้ที่มักก็แซ่บผู้ที่บ่มักก็จะขมจะหึ่น บ่ได้ขมมันหึ่นทุกคน มันลักษณะหวานเด้ ยาวสิมาอยู่เต็มเนี้ยทุกคนเดี๋ยวเฮาขับรถ ก็เลยบ่ได้เอามา ดีนะดอกนั้นกะ นี่ แล้ว เนาะ ฝนบ่ตกก็ดอกกระเจียวอ้อ โอ้นี่คน
นี่สบายดีทุกคน
สวัสดี
เข้าป่าหาดอกกระเจียวทุกคนเลยวันนี้นี่ โอ้เห็นแล้วดอกหนึงทุก
มาอัน มาเลาะโคกหาดอกกระเจียว
โลโค
นี่สมัยเห็นนี่ได้พู ดอกกระเจียวแดงเริ่มอ้อแล้วทุกคนมากับสดาหาก้อนนั้นบ่ทันอ้อได้กระเจียวแดงนะได้ดอกเดียวสองดอก นี่มันก็เริ่มอ้อแล้ว
เออ นี่
น่ามานี่ได้สเอนี่
สองดอกซ้อนพี่น้อง
งามงามทุกคน
อืม กำลังพอดี
นี่ มดกิน ตรงห้องจอกแจกเลย ถ้าได้กินข้าว มือเพื่อจะกิน มื้อนี้มาแต่เช้าบ่ฮ้อนแดดทุกคนเอ้ยมื้อนั้นเพิ่นมาตอนเที่ยงเลย โทรศัพท์ก็อัดบ่ได้ฮ้อน ตะเวนเริ่มขึ้นละอืมอาฮาดทุกคน เงามันน่ะยาวใช่ใดปุ๊นี่เห็นอีแล้วทุกคน ทางหน้านี่ นี่คักอยู่ได้ทุกคนเลยตัวแก่ตัวอ่อนเอาหมดนี่ ได้ดอกกระเจียวขาวทุกคน โอ้ทุกคน ดอกนี้นะเยอะเลยนะงามเด้หลานเสาเอทุกคนหมานบ่เฮ้ยฟันเฮ้ย เออหมานอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็เจียวขาวกับเจียวแดงนี่ทุกคน งามอยู่ได้ นี่ไปเฮ้ยเสาเอไปปุ๊บเสาเออยู่งามมะลิดอกนี้นะอีทคักอืมเอามาเฮ้ยโอ้นี่ทุกคน นี่ ดอกเยอะๆเลย เนี่ยอืมงามมาเลยอืมอืมนี่ได้หลายเติบแล้วตอนนี้เราก็ออกมาแต่ป่าแล้วทุกคนฮอดรถ นี่เดี๋ยวก็เดียวซะเอ
มันคือลาจะได้
ได้หลายเติบแต่พอต้มทุกคนเลยพอต้มพอโละนะงามเดี๋ยวเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม งามได้งามคือกัน
<laughs> หมานฝากกันเนาะเฮ้ยเนาะเออหวานอยู่ มาหอบนี้นะนี่ทุกคน ได้หลายก็หอบนั้นอยู่เพราะหอบนั้นมันบ่ทันได้อ้อหลาย มาหอบนี้ก็ดอกกระเจียวแดงโอ้ละตอนมากับสดานะได้บ่หลายซำนี้
เออพระพิญญาบ่สารหน่อย
บ่ได้มือได้
ได้ไหมวะ
<laughs> บ่ได้มือแต่หึงแต่ละทุกคนเอ้ยสเอนี่มือเฮินแม่ยาบ่
เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิถามแม่ยาก่อนว่าเพิ่นสิกินบ่ทุกคนเลยแม่เพิ่นบ่มัก
<laughs> ไปทุกคนกลับบ้านวันนี้มือบ้านตอนนี้กลับบ่ได้สายไปเลย ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเกินนี่บ่มือเฮินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ไป
นี่เฮาก็มาเถิดแล้วเดี๋ยวมาซ่อมดอกกระเจียวก่อน งามเลยทุกคนเอ้ยดอกกระเจียวแดงนะงาม แต่ว่ามันหึ่นไม่เท่า Larnoy หึ่นกว่าตัวขาว อืม
เอาโง่เลย
อืมดึงเอา <laughs> เกะกะมันออกทุกคน เกะทำเดิมเลย เดี๋ยวออกเบิดก่อนนี้
เอากาบมาแล้วเหรอ
เออ
กาบ
ส้มกาบมัน ไม่เท่าส้ม มาก่อนก็ไม่เท่าส้มคือ เบอร์มะขามกับบ่มีฮอดเบอร์มะขามอ่อนมันยังบ่ทันอ่อน
เรียบร้อยเลยจ้ะมันก็ออกทางปุ่ง ปุ่งแล้วนะ เออไปดูนะต้มห่อแล้วก็
ซอยๆเด้ มาหอดซื้อ แม่น้อยเก่งควิดที่ไหนก็ได้นะเมใส่แล้วล่ะ
เนี่ยนะ
เชื่อน้ำเดียวนี่กับเก่งคิดนี่บอ อ่ะใส่ซื้อ อันนี้ผัก ผักเบอร์ผักโบกผักกีส้ม โอ้กีส้มด่างขมก็งามมาลีทุกคนเลยนะ แกงเสือเขียดแซ่บๆเลย อาหารบ้านเฮา เบาลิงกับเบาข่าวนะตื่นมาแล้วบ่ทันได้กินข้าวทุกคนเพราะว่าเฮ็ดกินบ่ทันแล้วล่ะเฮาไปก้นมันต้น ตื่นแต่นอนแล้วเฮาไปก้นมันต้นทันได้ออกมาเฮ็ดกินแล้วจังเฮอละสาวตุลาเฮาไปนำเอา นำเอามากินข้าว เออซื้อผักเลย อืม เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย โอ้เต็ เขตน้อยทั้งหมด แกงเขียดสปาเกตส้ม แซ่บเลยทุกคน อืมสุกแล้วสุกแล้วปรุงก่อนบัดนี้ มื้อนี้กะเฮาไปไห้ไปศูนย์คือเก่าทุกคนเลยก้นมันต้น ดอกกระเจียวเฮาส้มแล้วล่ะแล้วจึงต้มนี่ ให้กินข้าวเช้าเฮากะ แกงเขียดเสิร์ฟผักกีส้มกีขมแซ่บๆทุกคนมาเด้อทุกคน มากินข้าวเช้านำกันนี่กินได้
มื้อนี้ก็บ่ได้มาอีบ่พ่อแม่มึงน่ะ
อืมแซ่บทุกคน แซ่บแซ่บ
บ่จัก จีนมาว่าจะมาแปลว่าก็จะกำลัง ยาเลย คิดบ่นี่หนังนี่
หามา
เราไปกินมันมาขายนะ
กินแล้วแหละพาได้กิน เฮ้ยเนาะจะเจ้า
เกลือแป้งโน่
เอาที่ระดับดี
โอคลิ เด็กไปหามากินนี่เลย
ไปผู้เดียว
บ่ ไปกับหมู่
ไปกับสาวแอ
มันก็ไม่ได้ถามแม่
ดอกกระเจียว สุกแล้วบ่จักแม่น้อยต้มทุกคนเลย
เห็นแล้วเห็นนั้นก็เจ้าเอาเพิงมาได้ละก็
เสื้อเบอร์มะขาม
ผ้าเต้นบ่บ่หัวดอก
ต้มดอกกระเจียวเสื้อเบอร์มะขาม
ตัวมึงงัดว่านี่นะโหแล้วปะละ
แต่น้อยบ่ได้กินแต่คนกินน้อยกินแกงเขียดอิ่มนะ เมื่อจะกิน
แม่ยังตัดเดียวกัน
อืมแต่แซ่บบ่
จ้า
ผักแค่เล็กที่เฮาต้มมื้อนั้นแหละทุกคนแม่น้อยตะแห้งแห้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็นี่บัดเฮาจะกินก็ไปต้มอีกเทื่อนึงต้มแล้วก็ซ้อมเอา
พื้นนั่นดิ
อยู่พื้นพร้อมนะ หลายเติบ แห้งเรียบร้อยเลยเก็บไว้ได้เป็นเก็บไว้หึงสำเร็จกะอันนี้นะเพราะว่ามันแห้งเลยเด้ เฮายังบ่ทันได้ฟะเด้อทุกคน
นี่คือของห้อง
ยังไหวทันได้เอ็ดแห้งไวๆนะ
อย่างเงี้ยเนาะ
เอามันแห้งแล้วก็เอาไว้ทุกคนเลยยังบ่ทันได้ฟะว่าสิฟะนำคนในบ้านละหน่อยบ้านละมาบ้านแต่ตอนนี้เราบ่ทันได้มา เราบ่ทันได้มาบ้าน หน่อไม้น้ามาเฮอเก่งทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิเฮาไป ก้นมันต้นก่อน เอามาเพราะจังเก่งถ้านาบ่เก่งก่อนกะ กินข้าวแล้วเฮาก็เฮามาให้มาโซนคือเก่าทุกคนเลย เฮาบ่ได้ก้นด้วยจะว่าบางทีก็ตาลำมัน เมื่อเช้านี้บ่เข้าบ่ริ่งเฮามาก้นแล้วก็ปั้นแล้วล่ะกินนี่ ปั้นตะหมดไปตั้งตะล่ะ ตะก็บ่มีแดด มันครึ้มฝนจะตกนี้นะ ไปจักไปตั้ง ได้หกไปตั้ง เฮาตัดมาโหดๆนี่ทุกคนเด้อ กะบน กะตัดแต่พิงขึ้นไปบัดนี้ ตัดขึ้นไปพุ่นย่างกับบ่หลายไปเลย น้าสาวก็เฮามามื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคนเอ้ยเฮาตัดก็ได้หลายเติบยอดผู้ในนั้นน้าสาวตัด วันนี้ Larnoy ก็สิออกไปเฮ็ดกินก่อน เพราะว่าน้อยบ่ทันออกกับน้าสาว ออกไปเฮ็ดกินท่าเพราะว่าน้อยทุกคนเอ้ย บ่ไหว ตอนเมื่อเช้านี้น่ะบ่ได้แดดทุกคน พอมาฮอดตอนเที่ยงแดดมาละ ฮ้อนคือเก่ามื้อนี้กะ มี Larnoy เฝ้าขลุ่นมันต้น เยอะมันแห้งไว้ทุกคนเลย พอเมื่อเช้ามันบ่แดดมันคือมันแดดแล้วตัวนี้เนี่ย แห้งได้ดอกอันนี้ อาจจะล้างก่อน งามได้จะนางกะเอาจะนางเอาไปแกงหน่อไม้ หน่อไม้น้ำบ่าวหาละน้าบ่ว่างแกงแล้วละน้อยมาแกงทุกคนเลย เอามาเฮือน้อยแกง อืมเขียวคักจะนางกันนะ จะนางดูไห